หนังสือเสียงนิยายจีนเรื่องกระบี่จงมาประพันธ์โดยเฟิงฮั่วซี่จูโหลัดดาอนันต์ผู้แปลหนังสือเสียงโดยลุงทีอินซีเหมัน บทที่หก เซียมซีร้าย พอมาถึงประตูตะวันออกเฉินผิงอันก็มองเห็นชายฉกรรจ์นั่งขัดสมาธิอาบแสงแดดต้นฤดูใบไม้ผลิอยู่บนตอไม้หน้าประตูรั้วหลับตาคลอเพลงเบาๆในลำคอมือทั้งคู่ตบเข่าตัวเองตามจังหวะเพลงเฉินผิงอันเดินมานั่งยองอยู่ข้างกายเขาสำหรับเด็กหนุ่มแล้วการทวงหนี้เป็นเรื่องที่พูดได้ยากยิ่ง เด็กหนุ่มจึงทำเพียงแค่มองไปยังเส้นทางกว้างใหญ่ทิศตะวันออกที่เลื้อยลดคดเคี้ยวและทอดยาวออกไปคล้ายงูสีเหลืองตัวยาวหนาใหญ่เงียบๆเขาหยิบดินขึ้นมากำในมือแล้วนวดคลึงเบาๆด้วยความเคยชินเขาเคยแบกสัมภาระหนักอึ้งด้านในบรรทุกของสารพัดทั้งมีดตัดฟืนจอบและอื่นๆติดตามผู้เฒ่าเหยาขึ้นเขาลงห้วยไปรอบเมืองภายใต้การนำของผู้เฒ่าพวกเขาจะเดินเดินหยุดหยุดไปตามจุดต่างๆเฉินผิงอันมักจะต้องกินดินเป็นประจำพอคว้าดินขึ้นมาได้ก็ยัดใส่ปากเคี้ยวลิ้มรสชาติของดินอย่างละเอียดนานวันเข้า จึงฝึกจนเกิดความเคยชินต่อให้เฉินผิงอันแค่ใช้มือลูบสัมผัสก็สามารถบอกคุณลักษณะของเนื้อดินได้อย่างชัดเจนแล้วเป็นเหตุให้ตอนหลังเวลาเห็นเศษกระเบื้องแตกตามเตาเผาต่างๆเฉินผิงอันก็ลองชั่งน้ำหนักดูเล็กน้อยก็รู้ได้เลยว่านั่นคือกระเบื้องที่เผามาจากเตาเผาเตาไหนหรือถึงขั้นรู้ว่าเตาเผาฝีมือของอาจารย์ท่านใดแม้ผู้เฒ่าเหยาจะมีนิสัยรักสันโดษเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้มักจะดุด่าทุบตีเฉินผิงอันเป็นประจำเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งผู้เฒ่าเหยารังเกียจที่เฉินผิงอันเป็นคนหัวทึบจนเรียกได้ว่าโง่เง่าด้วยความโมโหจึงทิ้งเขาไว้ในป่าเปลี่ยวส่วนผู้เฒ่าย้อนกลับเตาเผาไปเพียงลำพังรอจนเด็กหนุ่มเดินข้ามเขาไปได้หกสิบลี้ใกล้ไปถึงเตาเผามังกรแห่งนั้นก็เป็นเวลาดึกมากแล้ว วันนั้นฝนตกกระหน่ำไม่ลืมหูลืมตาเด็กหนุ่มที่ต้องเดินย่ำโคลนเฉอะแฉะมาตลอดทางพอมองเห็นแสงสว่างจุดหนึ่งจากที่ไกลๆนั่นเป็นครั้งแรกหลังจากหาเลี้ยงชีพอย่างทรหดมาเพียงลำพังที่เขาอยากร้องไห้ทว่าเด็กหนุ่มไม่เคยตำหนิผู้เฒ่ายิ่งไม่เคยเครียดแค้นเด็กหนุ่มเกิดมาในครอบครัวยากจนไม่เคยได้เรียนหนังสือ แต่เขากลับเข้าใจหลักการอย่างหนึ่งนอกตำรานั่นคือบนโลกใบนี้นอกจากพ่อกับแม่แล้วไม่มีใครที่จะดีกับเจ้าโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอีกพ่อกับแม่ของเขาก็ด่วนจากไปเร็วนัก เฉินผิงอันนั่งเมื่อรอด้วยความอดทนชายฉกรรจ์เนื้อตัวมอมแมมคงรู้สึกว่าไม่อาจตีเนียนต่อไปได้อีกจึงลืมตาขึ้นมาส่งยิ้มให้เขา ก็แค่ขอเงินห้าอีแปะเท่านั้นไม่ใช่หรือเป็นผู้ชายแต่ขี้งกนักวันหน้าไม่มีทางไปดิวันหน้าไม่มีทางได้ดิบได้ดีหรอกนะเฉินผิงอันสีหน้าระอาใจ ท่านเองก็กำลังคิดเล็กคิดน้อยอยู่ไม่ใช่หรือไงชายฉกรรจ์เสยปากเผยให้เห็นฟันสีเหลืองซี่ใหญ่ที่เรียงตัวไม่เป็นระเบียบเขาหัวเราะหึ่ๆแล้วกล่าวว่า <laughs> ก็นั่นไงถ้าวันหน้าไม่อยากเป็นชายโสดมีแต่ตัวอย่างข้าอย่ามัวแต่คิดถึงเงินห้าอีแปะนั่นเฉินผิงอันถอนใจเงยหน้าขึ้นกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง หากท่านเงินไม่พอใช้ห้าอีแปะนั่นข้าไม่เอาแล้วก็ได้แต่ในเมื่อตกลงกันแต่แรกแล้วว่าจดหมายหนึ่งฉบับต่อหนึ่งอีแปะคราวหน้าจะเหนียวหนี้ไม่จ่ายอีกไม่ได้ชายฉกรรจ์ที่ทั้งร่างส่งกลิ่นเหม็นเปรี้ยวหันหน้ามายิ้มตาหยีไอ้หนูนิสัยดื้อรั้นของเจ้านี่วันหน้าย่อมเสียเปรียบได้ง่ายเจ้าไม่เคยได้ยินคำโบราณกล่าวหรือไรว่าเสียเปรียบคือโชคหากแต่เรื่องเสียเปรียบเล็กๆน้อยๆเจ้ายังไม่ยอมเขาเหลือบมองดินในมือของเด็กหนุ่มหยุดชะงักไปเล็กน้อยจึงกล่าวเย้าว่า ก็ต้องมีชะตาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเฉินผิงอันเอ่ยโต้ เมื่อครู่นี้ข้าก็บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าไม่เอาเงินห้าอีแปะแล้วนี่ก็ไม่ถือว่าข้าเสียเปรียบเล็กๆน้อยๆแล้วหรือไงชายฉกรรจ์ถึงกับสะอึกรีบโบกมือไล่เฉินผิงอันด้วยสีหน้างุนงิดไปไปไปคุยกับเด็กอย่างเจ้านี่เปลืองน้ำลายจริงๆเฉินผิงอันคลายนิ้วทิ้งดินในมือพอลุกขึ้นยืนก็กล่าวว่าตอไม้มีความชื้นมากชายฉกรรจ์เงยหน้าด่าอย่างถอนฉิวข้ายังต้องให้เจ้ามานั่งสั่งสอนหรือไงคนหนุ่มพลังหยางพรุ่งพล่านก้นร้อนจนย่างขนมเปี๊ยะได้ชายฉกรรจ์เหลือบมองแผ่นหลังของเด็กหนุ่มแล้วเบ้ปากเขาพึมพำอะไรเบาๆเหมือนจะสบถด่าเทวดาฟ้าดินไม่รู้ว่าทำไมวันนี้อาจารย์ฉีของโรงเรียนถึงได้แหกกฎเลิกสอนก่อนเวลาด้านหลังโรงเรียนมีลานกว้างอยู่แห่งหนึ่งทางทิศเหนือมีประตูไม้บานเล็กที่สร้างขึ้นหยาบๆเชื่อมอยู่กับป่าไผ่เปิดอ้าเอาไว้ตอนนี้ซ่งจีซินและจื้อกุยสาวใช้ฟังนิทานอยู่ใต้ต้นไหวกลับถูกคนเรียกให้ไปเล่นหมากล้อมซ่งจีซินไม่ใคร่จะเต็มใจนักเพียงแต่คนผู้นั้นบอกว่าเป็นความต้องการของอาจารย์ฉีเพราะอยากจะดูฝีมือในการเล่นหมากล้อมของพวกเขามีพัฒนาบ้างหรือไม่สำหรับอาจารย์ฉีผู้สุขุมพูดน้อย ซ่งจีซินมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกไม่ถูกน่าจะเรียกได้ว่าทั้งเคารพทั้งยำเกรงดังนั้นเมื่อเป็นคำสั่งประกาศสิทธิ์ของอาจารย์ฉีซ่งจีซินจึงจำต้องไปตามนัดแต่เขาจะต้องฟังนิทานให้จบก่อนถึงจะไปที่สวนหลังโรงเรียนเด็กหนุ่มชุดเขียวที่นำความของอาจารย์มาบอกจึงได้แต่กลับไปที่โรงเรียนก่อนทว่าก่อนไปก็ยังไม่ลืมกำชับซ่งจีซินว่าอย่าไปสายมากนักพูดย้ำประโยคเดิมๆว่าอาจารย์ของข้าเป็นคนรักษากฎมากที่สุดไม่ชอบให้คนอื่นผิดคำพูดเป็นต้นตอนนั้นซ่งจีซินทำท่าแคะหูตอบกลับไปว่ารู้แล้วรู้แล้วด้วยสีหน้ารำคาญใจเมื่อซ่งจีซินพาจื้อกุยมาถึงลานด้านหลังโรงเรียนลมเย็นๆกำลังพัดโชยเอื่อยเด็กหนุ่มชุดเขียวท่าทางสุภาพเรียบร้อยที่นั่งอยู่บนม้านั่งฝั่งทิศใต้กำลังจัดระเบียบเสื้อผ้านั่งหลังตรงเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาซ่งจีซินไปนั่งตรงฝั่งทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศใต้ฝั่งตรงข้ามกับเด็กหนุ่มชุดเขียวส่วนอาจารย์ฉีนั่งอยู่ทางทิศตะวันตกสายตาจ้องมองกระดานหมากล้อมไม่เอ่ยคำใดทุกครั้งที่คุณชายของตัวเองเล่นหมากล้อมกับคนอื่นสาวใช้จื้อกุยจะต้องไปเดินเล่นในป่าไผ่เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนบัณฑิตทั้งสามท่านและคราวนี้ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นเมืองเล็กที่ห่างไกลแห่งนี้ไม่มีตระกูลใดที่บรรพบุรุษได้เรียนหนังสือมาหลายชั่วอายุคนดังนั้นบัณฑิตจึงหายากไม่ต่างจากขนหงส์เขากิเลน ตามกติกาเดิมที่อาจารย์ฉีเคยตั้งไว้ ทั้งซ่งจีซินและเด็กหนุ่มชุดเขียวต่างก็ต้องทายหมากเพื่อหาคนที่จะได้หมากสีดำในการเดินก่อน ซ่งจีซินกับเด็กหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเริ่มเรียนหมากล้อม แทบจะพร้อมๆกันเพียงแต่ว่าซ่งจีซินเป็นคนฉลาดฝีมือการเล่นหมากล้อมก็ก้าวกระโดดวันหนึ่งเหมือนเดินได้พันลี้ดังนั้นอาจารย์ฉีที่ถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาเล่นหมากล้อมให้กับคนทั้งสองจึงมองเขาเป็นผู้ที่มีฝีมือสูงกว่ายามที่ต้องทายหมากซ่งจีซินจึงเป็นคนหยิบหมากสีขาวจำนวนไม่เท่ากันออกมาจากในกล่องเก็บเม็ดหมากแล้วกำไว้ในมือของตัวเองไม่ให้คนอื่นรู้จากนั้นเด็กหนุ่มชุดเขียวจึงจะคีบหมากสีดำออกมาหนึ่งเม็ดหรือสองเม็ดเมื่อทายจำนวนของหมากเม็ดขาวถูกก็จะได้หมากสีดำและได้สิทธิ์เดินก่อนซึ่งจะได้เปรียบกว่าในการประชันหมากล้อมตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมาไม่ว่าซ่งจีซินจะได้หมากสีขาวเดินทีหลังหรือได้หมากสีดำเดินก่อนล้วนไม่เคยพ่ายแพ้ แต่ซ่งจีซินไม่ค่อยสนใจ การเล่นหมากล้อมสักเท่าไหร่สามวันจับปลาสองวันตากแหกลับกลายเป็นเด็กหนุ่มชุดเขียวที่พรสวรรค์ด้อยกว่าซึ่งเป็นทั้งนักเรียนในโรงเรียนแล้วก็เป็นเด็กรับใช้ใกล้ชิดอาจารย์ฉีเมื่ออยู่กับอาจารย์ฉีนานวันเข้าต่อให้แค่มองอาจารย์ฉีนั่งศึกษาศิลปะในการเล่นหมากล้อมเฉยๆก็ยังได้ประโยชน์มากมายดังนั้นจากที่เด็กหนุ่มต้องได้หมากสีดำจึง จะโชคดีเป็นฝ่ายชนะบ้างบางครั้ง มาจนถึงวันนี้ขอแค่ได้หมากสีดำโอกาสในการเอาชนะซ่งจีซินของเขาก็มีถึงห้าต่อห้าเพราะฝีมือในการเล่นหมากล้อมของเขามีการพัฒนาไปมากและสำหรับการที่สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งดับลงนี้อาจารย์ฉีก็ไม่เคยกล่าวอะไรเพียงแต่มองดูอยู่เฉยๆเท่านั้นซ่งจีซินเตรียมจะเอื้อมมือไปหยิบเม็ดหมากอาจารย์ฉีกลับพูดขึ้นกระทันหันว่าวันนี้พวกเจ้าเล่นหมากแท่นให้หมากขาวเดินก่อนเด็กหนุ่มทั้งสองคนมึนงงต่างก็ไม่รู้ว่าหมากแท่นคืออะไรน้ำเสียงของอาจารย์ฉีไม่ช้าไม่เร็วหลังจากอธิบายกติกาอย่างละเอียดแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกเพียงแต่วางหมากสีขาวและสีดำสองเม็ดลงไปบนจุดดาวสี่จุดท่าทางการคีบการวางเม็ดหมากของชายวัยกลางคนคล่องแคล่วคุ้นเคยดังสายน้ำไหล จนคนมองเพลินตาพอได้ยินฝันร้ายเด็กหนุ่มชุดเขียวที่ปกติชอบเคร่งครัดในกฎเกณฑ์ก็อ้าปากค้างมองเหม่อไปที่กระดานหมากสุดท้ายถึงเอ่ยขึ้นอย่างระมัดระวังว่าอาจารย์ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดูเหมือนว่าจะใช้กฎตายตัวหลายอย่างไม่ได้แล้ว ซ่งจีซินขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ไม่นานก็คลายหัวคิ้วออกจากกันดวงตาฉายประกายสดใส ขนาดของกระดานหมากเปลี่ยนมาเป็นเล็กลง และซ่งจีซินก็เงยหน้าถามด้วยรอยยิ้มราวกับจะแย่งความดีความชอบมาเป็นของตนเอง ใช่ไหมอาจารย์ฉี บัณฑิตวัยกลางคนพยักหน้ารับเป็นเช่นนี้จริงซ่งจีซินหันไปยักคิ้วให้เด็กหนุ่มวัยเดียวกันที่นั่งอยู่ตรงข้ามถามกลั้วยิ้มว่า จะให้ข้าต่อให้ก่อนสองเม็ดไหมไม่งั้นเจ้าหมอนี่ต้องแพ้แน่ เด็กหนุ่มฝั่งตรงข้ามพลันหน้าแดงก่ำฝืนยิ้มตอบกลับไปเพราะเขารู้ดีอยู่แก่ใจว่าการที่จำนวนครั้งที่เขาชนะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากฝีมือการเล่นหมากล้อมที่พัฒนาขึ้นแล้วอันที่จริงสาเหตุสำคัญนั้นเป็นเพราะสองปีมานี้ซ่งจีซินเริ่มเล่นหมากล้อมอย่างใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นทุกทีบางครั้งยังมีท่าทางหงุดหงิดรำคาญด้วยซ้ำหลายครั้งที่ใกล้จะชนะซ่งจีซินจะแกล้งยอมต่อให้หรือไม่ช่วงวางหมากแรงๆที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าสถานการณ์ของเขาเป็นฝ่ายได้เปรียบพอมาถึงช่วงกลางๆซ่งจีซินจะแซงใช้กลยุทธ์เสี่ยงอันตรายเพื่อหวังตัดหัวมังกร สำหรับซ่งจีซินที่มีพรสวรรค์ด้านการเล่นหมากล้อมอย่างล้นเหลือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสนุกหรือไม่น่าสนใจหรือไม่แต่สำหรับเด็กหนุ่มชุดเขียวแล้วนับตั้งแต่ครั้งแรกที่คีบหมากแล้ววางลงไปบนกระดานเขาก็ยึดติดกับแค่คำว่าแพ้หรือชนะเท่านั้นอาจารย์ฉีหันไปมองลูกศิษย์ในโรงเรียนของตนเอง เจ้าเดินหมากขาวก่อนได้เลย อันดับต่อมาเด็กหนุ่มชุดเขียวก็ค่อยๆวางหมากลงอย่างเชื่องช้าระมัดระวังวางแผนรับมือทุกขั้นทุกตอนส่วนซ่งจีซินกลับวางหมากรวดเร็วดังบิน คิดเร็วตัดสินใจเร็วแนวคิดโดดเด่นไม่ซ้ำใครนิสัยของทั้งสองต่างกันราวฟ้ากับเหววางหมากลงไปได้แค่แปดครั้งสิบครั้งเด็กหนุ่มชุดเขียวก็พ่ายแพ้หมดรูปเขาก้มหน้าไม่พูดไม่จาเม้มปากตัวเองแน่นซ่งจีซินเอาศอกข้างหนึ่งวางบนโต๊ะใช้มือเท้าคางสองนิ้วของมืออีกข้างคีบเม็ดหมากเคาะลงบนโต๊ะหินเบาๆสายตาจ้องนิ่งไปยังกระดานหมากล้อม ตามกติกาของอาจารย์ฉียามที่ทั้งสองฝ่ายแข่งขันกันแค่โยนเม็ดหมากเพื่อยอมแพ้ก็พอแต่ห้ามเอ่ยคำว่าข้าแพ้แล้วออกมาเด็ดขาดต่อให้เด็กหนุ่มชุดเขียวจะไม่ยินยอมแค่ไหนแต่ก็ยังคงวางเม็ดหมากลงช้าๆอาจารย์ฉีหันไปสั่งความลูกศิษย์ตัวเอง ไปคัดตัวอักษรไม่ต้องเก็บกระดานหมากนี้เขียนอักษรย่อว่ายง วงเล็บตลอดไป หรือชั่วกาลปาวสาน สามร้อยตัว เด็กหนุ่มชุดเขียวรีบลุกขึ้นยืน โค้งตัวคำนับอย่างนอบน้อมเพื่อบอกลาพอแผ่นหลังของเด็กหนุ่มคนนั้นหายไปซ่งจีซิน ถึงถามขึ้นเบาๆว่า อาจารย์ก็จะไปจากที่นี่เหมือนกันหรือ บัณฑิตผู้มีจรผมสองข้างเป็นสีขาวโพลนพยักหน้ารับ จะจากไปภายในสิบวันซ่งจีซิน ยิ้มบางๆ ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยข้ายังมีโอกาสได้ส่งอาจารย์อาจารย์สอนหนังสือท่านนี้ลังเลอยู่ชั่วครู่แต่สุดท้ายก็ยังเอ่ยว่าไม่จำเป็นต้องมาส่งข้าซ่งจีซินวันหน้าเมื่อเจ้าไปอยู่นอกเมืองจงจำไว้ว่าอย่าวางโต โอ้อวดนักข้าไม่มีของมีค่าอะไรติดตัว ตำราสามเล่มของชั้นแรกเริ่มอย่างเซียวเสวียหลี่เย่และกวานจือเจ้าสามารถเอาไปด้วยได้มันทบทวนเป็นประจำคนเราเมื่ออ่านหนังสือนับร้อยรอบ ย่อมเข้าใจกระจ่างแจ้งยิ่งถ้าอ่านหนังสือได้นับหมื่นเล่มยามลงพู่กันย่อมรื่นไหลดังมีเทพมาช่วยความจริงข้อนี้ วันข้างหน้าเจ้าจะรู้ได้เอง ส่วนหนังสืออ่านเล่นสามเล่มอย่างวิชาคำนวณจริงเวย ศาสตร์หมากล้อมเถาหลี รวมบทความซานไห่เช่อ หากมีเวลาว่างก็เอาออกมาอ่านบ่อยๆสามารถจะลงจิตใจให้เบิกบานได้ สีหน้าซ่งจีซินเต็มไปด้วยความตะลึงงันเขารู้สึกอักกระอักกระอ่วนเล็กน้อยแต่ก็ทำใจกล้าถามไปว่าเหมือนอาจารย์กำลัง ฝากฝังลูกให้คนอื่นดูแลก่อนตายเลยข้าปรับตัวไม่ทันสักเท่าไหร่อาจารย์ฉียิ้มเต็มใบหน้าเอ่ยเสียงอ่อนโยนว่าไม่ได้เลยเถิดเกินจริงอย่างที่เจ้าว่าหรอกคนเรามีโอกาสได้เจอกันทุกเมื่อวันหน้าย่อมต้องได้พบกันใหม่ยามที่ชายผู้นี้ยิ้มบางๆทำให้คนรู้สึกสบายดังอาบไหลอยู่ท่ามกลางสายลมฤดูใบไม้ผลิแล้วจู่ๆเขาก็พลันเอ่ยขึ้นว่าเจ้าไปหาเจ้าเหยาสักหน่อยถือเป็นการบอกลาล่วงหน้าซ่งจีซินลุกขึ้นยืนเอ่ยตอบด้วยรอยยิ้มได้เลยงั้นหมากกระดานนี้คงต้องรบกวนให้อาจารย์ช่วยเก็บด้วยนะครับเด็กหนุ่มวิ่งจากไปอย่างร่าเริงบัณฑิตวัยกลางคนเอื้อมตัวไปเก็บเม็ดหมากมองเม็ดหมากที่ตัวหนึ่งอยู่ตะวันตกตัวหนึ่งอยู่ตะวันออกวุ่นวายไร้ระเบียบเขาก็เลือกเก็บเม็ดสีดำที่ซ่งจีซินวางเป็นตัวสุดท้ายขึ้นมาก่อนแล้วจึงไล่ย้อนขึ้นไปเสร็จแล้วก็ตามมาด้วยหมากเม็ดสีขาวโดยใช้วิธีแบบเดียวกันไม่ให้ตกหล่นไปแม้แต่เม็ดเดียวไม่รู้ว่าจื้อกุยสาวใช้ย้อนกลับมาจากป่าไผ่ตั้งแต่เมื่อไหร่นางเพียงยืนอยู่นอกประตูไม้ไม่ได้เหยียบเข้ามาในลานเขาไม่ได้หันหน้ากลับไปมองแต่กล่าวเสียงหนักว่า พึงสังวรตัวให้ดีสาวน้อยที่เติบโตมาในตรอกหนีผิงบัดนี้มีสีหน้าซื่อใสท่าทางขี้ขลาดน่าสงสารบัณฑิตผู้สุภาพอ่อนโยนคล้ายจะเผยสีหน้าเกลี้ยวกล่อมออกมาเขาหันหน้ากลับมามองช้าๆสายตาเย็นชาเด็กสาวยังคงทำท่าทางเงอะงะงุ่มง่ามบริสุทธิ์ไร้เดียงสาบัณฑิตวัยกลางคนลุกขึ้นยืนเรือนกายสูงโปร่งสะอดสะองของเขาหันมาเผชิญหน้ากับเด็กสาวกล่าวด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน มารผจญทรพี เด็กสาวค่อยๆเก็บสีหน้าไร้เดียงสากลับคืนสายตาเริ่มเปลี่ยนมาเป็นเยียบเย็นมุมปากยกยิ้มเหยียดหยามดูเหมือนนางจะกำลังพูดว่าแล้วเจ้าจะทำอะไรข้าได้ นางจ้องประสานสายตากับบัณฑิตวัยกลางคนอยู่เช่นนี้ราวกับงูหลามสองตัวกำลังคุมเชิงกันอยู่ด้านในและด้านนอกสวนทั้งสองฝ่ายเหมือนเป็นศัตรูคู่แค้น ห่างออกไปไกลมีเสียงตะโกนของซ่งจีซินดังแว่วมา จื้อกุยกลับบ้านกันเถอะ สาวน้อยเขย่งปลายเท้าตอบรับอย่างว่าง่ายอืมเจ้าค่ะคุณชาย พลางก็ผลักประตูไม้ให้เปิดออกแล้วก็วิ่งเหยาะเหาะผ่านอาจารย์สอนหนังสือไปพอวิ่งพ้นไปได้สองสามก้าวยังไม่ลืมหันกลับมาทำท่าถอนสายบัวพลางเอ่ยน้ำเสียงอ่อนหวานกลับเงาหลังนั้นอาจารย์จื้อกุยกลับก่อนนะเจ้าคะ เนิ่นนานต่อมาบัณฑิตถึงได้ถอนหายใจลมวสันต์ฤดูอบอุ่นโชยเอื่อยเสียงใบไม้ส่ายไหวดังเสียงพลิกเปิดหน้าหนังสือนักพรตหนุ่มที่สวมกวานดอกบัวเก็บแผงตัวเองพลางก็ถอนหายใจเฮือกๆไม่หยุดพอชาวบ้านที่สนิทคุ้นเคยกันดีถามหาเหตุผลเขากลับทำเพียงส่ายหน้าไม่พูดไม่จาสุดท้ายสตรีที่เพิ่งแต่งงานคนหนึ่งซึ่งเคยมาดูดวงเนื้อคู่กับเขาผ่านทางมาพอดีเมื่อเห็นท่าทางผิดปกติของนักพรตหนุ่มก็หยุดเท้าลงอย่างขัดเขินแล้วเอ่ยถามเสียงนุ่มนวลแม้ปากจะถามคำถามทว่าดวงตาใสแจ๋วคู่นั้นกลับมองวนไปวนมาอยู่บนใบหน้าหล่อเหลาของนักพรตหนุ่มนักพรตหนุ่มเหลือบตามองหญิงสาวอย่างไม่ให้อีกฝ่ายจับได้สายตาหลุบลงต่ำมองทิวทัศน์เบื้องล่างที่นูนเด้งจนนักพรตหนุ่มลอบกลืนน้ำลายก่อนที่เขาจะตอบด้วยประโยคประหลาดวันนี้นักพรตผู้ต่ำต้อยทำนายเซียมซีใบหนึ่งเป็นเซียมซีร้ายไม่ดีเลย